ครับวันนี้ก็มีจัดส่งไก่ให้ FC เหมือนเคยครับผม อันนี้ก็จัดส่งเป็นพม่าพม่าสายพันธุ์ม้าล่อครับผมเนี่ยเป็นเอ่อ ลูก พ่อห้าเสือผมลูกพ่อห้าเสือแต่แม่เนี่ยเป็นน้องเจ้าเบ้เลย ก็ FC สั่งกันเยอะครับผมตอนนี้รุ่นสองเดือนนะผมจะส่งผมจะส่งประมาณสองเดือนอ่าบางคนเขาก็หนึ่งเดือนเขาก็รับแล้วตอนนี้โตสุดนะพม่าผมอะตอนนี้มีแค่นี้ครับผมโตสุดเลยนะนอกนั้นมีแต่ออกมาได้ประมาณสิบกว่าวัน อ่าสิบกว่าวันหรือว่าหนึ่งเดือนเพราะว่าสองเดือนเนี่ยมันก็จะหมดแล้วแหละ อันนี้ก็ติดจองหมดแล้วผมก็ทยอยส่งผมจะจับตัวที่แบบสมบูรณ์สมบูรณ์ให้คนที่เขาเอ่อจองไว้ก่อนแล้วก็จะให้คนที่อยู่ไกลๆก่อนตัวที่สมบูรณ์สมบูรณ์ก็จะจับ ตัวโตๆเขาแล้วแหละส่งให้ FC ไปทางเอ่อ อุบลแล้วก็ FC ทางเอ่อนครพนม FC อุบลเนี่ยเอาไปเยอะเลยแหละ ทั้งพม่าทั้งปากก๋อยก็นี่ก็จะจัดส่งให้อีก เพื่อนๆโทรมาสอบถามหาไก่หนุ่มไก่อะไรเงี้ยไม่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 ได้ครับผมไม่ได้ ไก่โตไม่ทันเลยจะได้ก็รุ่นโตสุดก็ไซส์สองเดือนนี่แหละเพราะผมปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติที่ผมก็ปล่อยนะแต่เวลาผมขุนข้าวเขาเนี่ยผมจะ เอ่อขังอ่าขังขังสุ่มให้กินแบบเนี้ย ข้าวก็เป็นปลายข้าวผสมลำผมจะเน้นเลี้ยงแบบธรรมชาติ เดี๋ยวจับให้ดูผมเดี๋ยวจับให้ดู ว่าวันนี้จะส่งตัวไหน ครับเป็นผู้บวกเมียรุ่นสองเดือน อ่านี่ก็จะส่งไป นี่ครับผมผู้บวกเมียตัวเมียจะเล็กกว่าตัวผู้ครับผมเนี่ย เป็นคอกเดียวกันนะพ่อห้าเสือ พ่อห้าเสือส่วนแม่เนี่ยเป็นน้องเจ้าเบ้เลย อ่าเจ้าเบ้นี่สายเบ้นี่เพื่อนๆจะถามหาเยอะผมเนี่ย รุ่นสองเดือนผมจะส่งประมาณนี้แหละส่วนมากก็ไม่เกินนี้แหละหมดครับผม <laughs> ถ้าผมเพาะเองนะผมเพาะเองก็จะไซส์นี้ก็เรื่องหมดนี่ก็ติดจองหมดแล้วแหละผมก็ทยอยส่งคัดตัวที่สมบูรณ์สมบูรณ์ส่งให้ FC ไปก่อนครับผมเนี่ย นี่ก็แพ็คใส่กล่องเรียบร้อยแล้วแหละน่าจะส่งประมาณตอนหกโมงเย็นอ่าหกโมงเย็น พรุ่งนี้ก็ถึงครับผมอ่า อันนี้เป็นลูกห้าเสือ ผมทำแม่ไก่ผมมีไม่กี่ตัวหรอกห้าหกตัวผมคัดแม่หลักๆไว้ตัวนี้ก็ แม่ร้านนะผมเนี่ยแม่ร้านก็มีลูกอยู่เพิ่งออกได้อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียวได้ลูกเจ็ดแปดตัว มีแม่ร้าน แม่เทา แม่ เขาก็ มีห้าหกตัวผมแม่แม่ไก่แต่ส่วนมากจะเป็นแม่แม่หลักๆเนาะแม่หลักๆเลยเพราะว่าไก่สาวผมไม่ค่อยนำนำเข้ามาใหม่เท่าไหร่หรอกผมจะเอาเป็นแม่ไก่ที่แบบว่า เขาจ่ายลูกมีผลงานแล้วอ่ะเนี่ยอย่างแม่นี้แม่เทา แม่เทาเนี่ยมาจากพลักหมายเนี่ย นี่ครับผมห้าเสืออ่าพ่อเขาเลยตัวนี้ พ่อห้าเสือเลยเนี่ย เพื่อนๆหลายคนก็ ถามเข้ามาเยอะผมถามเข้ามาเยอะไก่ผมทำไม่ได้เยอะผมผมไม่ได้ทำเอ่อเป็น ห้าสิบหกสิบแม่เหมือนเขานะผมจะคัดเฉพาะแม่หลักๆเท่านั้นครับผมแม่หลักๆที่แบบว่า เขาจ่ายลูก มีผลงานมาผมผมถึงเอามาทำแบ่ง เนี่ยอย่างแม่นี่ก็มีสิบเอ็ดตัวเนี่ยตอนนี้ก็ได้หนึ่งเดือนแล้วแหละ เดือนหน้าก็ส่งได้แล้วตอนนี้ก็แม่เก่าแก่ที่ผมเคยลงคลิปไปก่อนๆเนี่ย ครับผม แม่นี้ก็ เจ็ดปีได้แล้วมั้ง <laughs> เจ็ดปีได้เลยแต่เขาก็จ่ายลูกได้ปกติ ก็จะมีแม่เทาคู่เทาคลาสสิกก็กำลังฟักไข่อยู่ ผมก็ทำทำไม่ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะง่ายๆผมทำ แม่ไก่ไม่เยอะไก่สาวผมผมไม่เอามาทำอ่ะไก่สาวอ่ะส่วนมากมันก็ไม่เหลือถึงสาวอ่ะแบ่งหมด เนี่ยอย่างเนี่ยแม่นี้ก็เป็น พ่อเอามาฝากผสม เก็บมาฝากผสมกับห้าเสือ ขนาดเอ่อ สายเจ้าเบ้เนี่ยก็เนี่ยผมเหลือตัวเมีย ตัวเมียเนี่ยที่เหลือเพราะว่าอะไรพิการนะผมเนี่ยเขาเขา เขาถูกเอ่อ ไก่ตัวผู้เตะขาหักตั้งแต่เล็กๆผมก็เก็บไว้ทำสายต่อ ตอนนี้ก็หลายปีแล้ว เป็นน้องเจ้าเบ้เลยตัวนี้ หลายปี พวกดีๆผมก็แบ่งหมดแหละตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ตัวนี่ก็ตัวไหนเริ่มจะโตเริ่มจะสมบูรณ์ผมก็ทยอย จับส่งให้ เอฟ ซี อ่าจับส่งไปเรื่อยๆครับผมโตสุดตอนนี้มีแค่นี้พม่า <laughs> ถ้าผมเพาะเองนะถ้าอยู่กับลูกฟาร์มหรือว่าอยู่กับพ่อที่พ่อแกเพาะก็ ก็มีโตกว่านี้เพราะผมไม่ได้เพาะเองกับมือเนาะถ้าผมเพาะเองกับมือจะเป็นพวกนี้จะมีโตสุดแค่นี้แหละไอ้นี้ก็ไปหมดแล้วพอส่งได้ก็ส่ง อ่านี่ครับผม ก็มาถ่ายเพื่อนๆดูกันเล่นๆครับผมว่าเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาว่าทำไมไก่ โทรมาถามไก่ทำไมไก่ไม่มีไม่มีไก่หนุ่มไก่อะไรไม่มีเลยไม่มีครับผมไม่มี เนี่ยเพราะผมก็แบ่งไปเงี้ยเล็กๆผมก็แบ่งไปหมดแล้ว นี่แล้วก็แม่ไก่ผมก็จะทำแม่หลักๆเท่านั้นมีแม่หลักๆตอนนี้มีอยู่ห้าแม่แม่หลักๆเลยมีแต่แม่สี่ปีห้าปีขึ้นอ่ะ คือสาวๆเนี่ยใหม่ๆผมไม่เอามาทำแบ่งนะผมไม่เอามาทำแบ่งเลย เพราะว่าเรายังไม่เห็นผลงาน มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ ดูกันเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็สอบถามเข้ามาเยอะสอบถามเข้ามารายวันน่ะสอบถามเข้ามาขอแบ่งขออะไรเงี้ย มันก็สาเหตุที่ ไก่ผมทำไม่ทันก็อีกหนึ่งสาเหตุก็คือไก่ผมทำแม่ไก่ผมไม่เยอะอ่าผมใช้แม่ไก่ไม่เยอะ อ่าผมจะเน้นแม่ไก่หลักๆอย่างที่บอกคือเอาแม่หลักๆเลยแม่หลักๆเด่นๆเลยทำอย่างเดียวถ้าไก่เป็นไก่สาวไก่อะไรผมไม่ได้ทำแบ่งอ่า ผมผมก็ปล่อยเลี้ยงแบบเนี่ยธรรมชาติอยู่ที่สวนเลยล้อมรั้ว อ่า ก็ไม่กว้างเท่าไหร่หรอกพื้นที่หนึ่งไร่ก็พ่อไก่หนึ่งตัว อ่าแล้วก็ มีแม่ไก่ อ่าแม่ไก่หลักๆห้าตัว แม่ไก่หลักๆพม่านะห้าตัวแล้วก็ปากก๋อยผมก็จะมีล็อกผสมทำล็อกผสมอยู่ที่ในบ้านในบ้านอีกที่หนึ่งผมจะแยกเนาะพม่ากับก๋อยผมจะแยก ที่ผสมกัน ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเล่นๆครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ